เห็นว่าจบไปเรียบร้อยแล้ว คุณพี่มาจากระยอง ขอสักรูปหนึงได้ไหมอ่ะทีนึงทีนึงอ่ะยืนยืนนี่ขอสักนาทีหนึ่งเห็นบอกรีบด้วย เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยตกลงเดี๋ยวเราไปส่งที่ไหนนะนิว ระยองนะโอ้โหนี่เดี๋ยวใส่สไลด์ไปเลย มาจากระยองเลยคุณพี่
มาจากระยอง
สุดยอดเลยนะ FC เราเนี่ยเดี๋ยวพี่ปิดฝากระโปรงนิดนึง
อย่างนี้ไม่ได้เหรอ
อ๋อสวัสดีนะได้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 ไม่มีปัญหาตั้งไว้ตั้งไว้แม่ชอบแบบไหนบอกได้เลยสักรูปหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือบ้านหน่อยก็ได้แกบอกแกชอบเปิดห้องเครื่องเท่ดี แหลมเลยคุณพี่ดีฮะหนึ่งสองสามโอเคเรียบร้อยขอบคุณมากพี่ชำระเงินเรียบร้อยแล้วรอไปส่งอย่างเดียว โอ้ขอบคุณมากนะพี่นะมาจากระยองเลยที่นี่บริการพอใช้ได้นะได้อยู่นะ
ได้อยู่
ถูกใจนะ <laughs> นี่กลับระยองเลยครับโอเคพี่สวัสดีครับ
มีประชุมตอน4
เดี๋ยวดูแลให้อย่างดีไม่มีปัญหาคุณพี่ พี่สวัสดีครับ เดี๋ยวเช็คหม้อน้ำเช็คเครื่องเช็คสายพานพวกเนี้ยช่วงล่างเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวดูให้หมดเลย สวัสดีครับ โอ้โห FC นะฮะมาจากระยองอ้าวน้องเดินไปไหนครับเนี่ยทำไมไม่คุยกับพี่อีกแล้วอ่ะ โอ้น้ำตาจะไหลไม่เคยคุยด้วยเลยนะครับคุณบีแล้วกัน
จบสดเรียบร้อยค่ะ
FC มาจากระยอง
ใช่
ชำระเงินครบถ้วนนะครับเอ๊ะนี่ไปทำหน้าใสมาป่ะครับเนี่ยไม่ใช่นะสวยอยู่แล้วฮะโอเคนะครับก็ฝาก FC กดติดตามเราด้วยนะครับช่วงนี้เราก็มีรถขายมากมายรถฝากรถที่ร้านรถลูกค้า
แต่หลักหมื่นยันหลักล้านแล้วค่ะตอนนี้
<laughs> เฮ้ยเห็นบอกว่ามีคันหนึ่งเอามาดูกันมาดูกันนี่ฮะ C 220นะครับตัวนี้เป็นตัว D ก็คือเป็นตัวดีเซลนะครับผมปี 20 คันนี้ล้านนิดเดียวเท่าไหร่นะ
1,450,000 บาท
โอ้โหโอเคนะเดี๋ยวติดต่ออีกพี่หน้าว่าดูซิว่ารถจะสวยแค่ไหนอย่างไรนะจ๊ะสวัสดีครับ